สวัสดีชาว World of Tank ทุกท่านนะฮะ วันนี้นิกกี้มาสอนในเรื่องของการอัด Replay นะฮะ เพราะว่ามีหลาย ๆ คนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าการส่ง Replay คลิป Replay เข้ามาหาผมเนี่ยเขาทำกันยังไง ส่งกันยังไง มันคืออะไรนะฮะ วิธีง่าย ๆ ก็คือ คุณเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ในหน้าแรกเนี่ย หน้าทั่วไปหน้าแรกเลยเนี่ย มันจะมีตรงนี้นะฮะ เปิดใช้งานการบันทึกการรบนะฮะ ตรงนี้นะฮะ โดยทั่วไปนะถ้าเป็น default เนี่ยมันอาจจะตั้งไว้ที่ไม่นะฮะ ให้เรามาเลือกที่ตัวสุดท้าย ตัวเลือกสุดท้ายจะเขียนว่าทั้งหมดนะฮะ คราวนี้เนี่ยพอเราปรับเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็กดใช้งานแล้วกดตกลงนะครับ พอเราเล่นไปปั๊บมันก็จะมีคลิป Replay เนี่ยเกิดขึ้นนะฮะ ซึ่งคลิป Replay เนี่ยมันจะอยู่ใน ได้ดีนะฮะ อยู่ในเกม World of Tank Replay ตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะ Replay ที่เราต้องการนะฮะ ล่าสุดก็คือตัวนี้นะฮะ ตัวข้างบนสุด ซึ่งมันจะบอกนะฮะ เป็นคริสต์ศักราชนะฮะ 2016 เดือน 1 วันที่ 19 นะฮะ เราเล่นรถ UK อย่างนี้นะฮะ ชื่อ Cromwell Berlin แล้วก็ตามด้วยชื่อ map นะฮะ ไฟล์พวกนี้แหละที่ผมต้องการนะฮะ คุณก็ จะเอาคลิป รถคันไหนที่คุณเล่นเนี่ย คุณก็เลือก อันนั้นมานะฮะ แล้วก็ส่งมาทางเมลให้ผมนะฮะ ก็คือตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆสั้นๆนะฮะ เอามาอธิบายให้เข้าใจกันนะฮะ จะได้ส่งกันมาได้ถูกต้องนะฮะ โอเคนะครับ